กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาดู พลังชีวิตอะไรกันนี่นะครับ ซึ่งไอ้พลังชีวิตอะไรกันนี่นะครับจะเกิดขึ้นที่ด่านที่ wave ที่27นะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวมาให้ดูก่อนที่ wave 25นิดหน่อยนึงนะครับแล้วก็ wave 26นะครับแล้วก็ไปต่อที่ wave 27นะครับ และคุณผู้ชมก็จะได้เห็นว่าพลังชีวิตอะไรกันนี่นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวขอผ่าน25ก่อนเนาะ พลังชีวิตอะไรกันนี่ อึบอึบอึบ ตายสิตายตาย โอเค ขนาด25ละเข้าสู่ด่าน26นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับมาดูกันก่อนว่าตัวละครผมตอนเนี้ย ไอ้เจ้าตัวแรกเนี่ย ไอ้เจ้า อะไรนะเทวดาน้ำแข็งเนี่ย เลเวล500ละ max ละ นักดาบสาวก็เลเวล500 max แล้วเช่นกันนะครับมังกรก็เลเวล500 max แล้วเช่นกันนะครับส่วนตัวที่เหลือก็ตามที่เห็นนะครับ คือทีมเนี่ยไม่ใช่ทีมถาวร คือผมมีทีมอยู่ในใจแล้วล่ะในหัวผมแล้วล่ะแต่ว่าต้องขอเวลาปั้นก่อน ใช้เวลาปั้นค่อนข้างจะนานแหละผมว่านะเพราะว่าเงินก็เก็บยากเหลือเกินครับ ซึ่งทีมเนี่ยที่ผมใช้อ่ะมันก็ผ่านถึงด่าน27ได้นะก็มาดูกันว่าอัดคลิปเนี่ยน่าจะผ่านได้อยู่ หวังว่าอย่างนั้นนะคงไม่น่าแตก ดูดิ คือโอ้โห ด่าน26นี่ก็แย่นะเจอ27เข้าไปแย่กว่านี้อีก ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่านี่ขนาดตัวละครเราเลเวลแบบว่า เต็มเหนียวแล้วนะเลเวล500แล้วนะ26ว่าแย่แล้วเจอ27เข้าไปเหนื่อยกว่าเยอะ เอาอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะถึง27แล้ว มันไอ้ด่านไฟเนี่ยไอ้ด่านลาวาเอ้ยเรียกไฟดีกว่าไอ้ด่านไฟเนี่ย มันมี อะไรนะ ตัวมอนที่มันวิ่งเร็วมากครับวิ่งโคตรเร็วเลยมันวิ่งแบบ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดแบบดักไม่ทันอ่ะ เอาไปเต็มที่เอาลุย ก็26ผ่านได้ครับไม่น่ามีปัญหาอะไร มาดู27ครับอย่างที่บอกพลังชีวิตอะไรกันนี่ครับมาดูกันจะเป็นยังไง พอแค่นี้ท่านผู้ชมก็คงจะแบบแล้วใช่ไหม เอายิงเอามายิงเอา เนี่ยจริงๆถ้าปั้นไอ้เจ้าโพนี่สปาร์กนี่เลเวล500ก็น่าจะช่วยได้เยอะเลย ไอ้ตัวนี้ก็อยู่ในหนึ่งในแผน ตัวที่ไม่อยู่ในแผนก็คือตัว คิงสลามครับ สลามไม่อยู่ในแผน กับไอ้ตัว2ตัวเนี่ยไอ้เจ้าฮิโนฮูกกับไอ้ตัวลดพลัง90เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยจริงๆเหมือนจะไม่มีประโยชน์นะแต่พอมาเล่นไอ้ด่านที่มีพลังชีวิตเยอะเงี้ย มันมีประโยชน์นะมันลดพลังชีวิตทีเดียว 90% เลยนะเฮ้ยมันมีประโยชน์ตรงนี้ครับมา พลังชีวิตอะไรกันนี่มาดูกัน ท่านผู้ชมดูสิ พลังชีวิตมันเยอะกว่าด่าน26เยอะพลังชีวิตมันเยอะกว่าเวฟ26เยอะเลยอะ พลังชีวิตอะไรกันนี่ <laughs> ดูดิ ให้ตายเถอะ ยังดีหน่อยนะมันไม่มีตัววิ่งเร็วมา มีแต่ตัวแบบตัวอึดตัวพลังชีวิตเยอะมา คือถ้าไม่ตัววิ่งเร็วมาจะป่วนคือผมมันจะแพ้ที่ด่าน28แพ้เพราะไอ้ตัววิ่งเร็วเนี่ยเดี๋ยวดูกันมันวิ่งเร็วขนาดไหน มันปลื้ดมาวืบเลย <laughs> แบบเหวอฮะเนี่ย โอ้พลังชีวิตอะไรกันนี่ คิดดูแล้วกันว่าถึงกับกระตุกครับดูนะครับสังเกตดูนะมันกระตุกเลยนะ คือเครื่องผมไม่ไหวอะ กระตุกเลยอะ เอ้ย ครึ่งหลอดได้ยังเนี่ยเยอะนานเหลือเกิน กระตุกสุดๆเลย ค่อยๆพอมันจะค่อยๆตายไปก็จะเริ่มลื่นขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่มันก็ยังไม่ตายกันสักทีครับ ขนาดเลเวล500แล้วนะยังอัดไม่ไหวเลย โอ้โหมันอะไรกันขนาดนี้เนี่ย หลุดมาหลุดมา นักดาบเลเวล500เทวดาน้ำแข็งเลเวล500นะครับ เอาไม่อยู่ครับดูดิไม่ตายสักที คือตัวที่เหลือไอ้มังกร3หัว คือถ้าหลุดมามังกร3หัวก็เอาไม่อยู่หรอก ตารามก็เอาไม่อยู่หรอก คือตัวที่เอาอยู่จริงๆก็คือตัวนกฮูกนี่แหละเพราะว่านกฮูกเนี่ยแค่แข็งเอาอยู่ เดี๋ยวมันก็ต้องเป็นตัวติดสถานะไอ้พวกไฟช็อตอะไรพวกเนี้ยเทวดาสายฟ้าน่าจะเอาอยู่น่าจะช็อตอยู่ ก็เปลี่ยนแผนไปเรื่อยๆครับยังนึกไม่ออกจริง คือมีอยู่ในหัวนะพยายามจะปั้นอยู่แต่ว่ามันก็ยิงนาน ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าด้วยเอาละเริ่มลื่นแล้วตอนนี้ เริ่มลื่นแล้วจ้านี่นี่ พลังชีวิตอะไรกันนี่ ตะโกนได้แค่นี้ครับตอนเจอครั้งแรกครับแบบโอ้โหอะไรกันเนี่ย สุดยอดจริง เมื่อ27ผ่านไปดู28ผมจะแพ้ที่ด่าน28อย่างที่บอกนะครับมาดูตัววิ่งเร็วกันมันจะวิ่งเร็วขนาดไหนครับ ขนาดพลังเหลือนิดเดียวนะดูดิแถมเหลือนิดเดียวฟันตั้งนานกว่าจะตาย โอ้ยโอเคมา จบคลิปกันที่ด่าน28เนี่ยไหนตัววิ่งเร็วตัวเนี้ย มันวิ่งเร็วนะแล้วเดี๋ยวพอมันได้ buff จากตัวบอสนะมันจะวิ่งเร็วกว่านี้เยอะเลย ตอนนี้มันยังไม่ได้ buff ผีเสื้อมาแล้วตายเพราะผีเสื้อแน่เลย ตายเพราะผีเสื้อหรือเปล่ามีโอกาสตายเพราะผีเสื้อสูงมากตอนนี้ ปึ๊บผีเสื้อจะหลุดแล้วผีเสื้อจะหลุดแล้ว หลุด หลุดผีเสื้ออย่าเพิ่งหลุดโอเค อ่ะ buff มา buff ตัววิ่งเร็วมา เอ๊ะ มันหายไปไหนอะ ทุกทีผมจะไม่รอดแล้วนะ อ๋อเป็นไปได้ว่าตอนนี้จังหวะมันพอดีกัน คือเทวดาน้ำแข็งกับนกฮูกน่าจะแบบจังหวะ เรียกว่าจังหวะเข้ากันพอดีอะ เข้าล็อกหรือเปล่า หรือเปล่าดูดิ โอ้โห เฮ้ยทุกทีมันวิ่งมาแล้วนะทุกทีผมไม่รอดแล้วนะ ผมมาแล้ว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  ยังไม่หลุดยังไม่หลุด เอ๊ะหรือรอบนี้จะผ่านอัดคลิปแล้วผ่านเฉยเลยอย่างนี้เหรอ <laughs> ก็ไม่แน่นะก็ไม่แน่นะ คนนี้ดีนิดนึงพลังชีวิตมันน้อย นั่นนั่นนั่นอุ้ย ตาย รู้สึกเมื่อกี้จะโดนไอตัว ลดพลัง 90% ยิงว่ะนั่นนั่นแน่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 เห็นไหมลดพลังมันลดลงเยอะเลยนะแต่ ถึงจะลดไปเยอะแต่มันก็ยังไม่ตายโอ้ยนี่ไงเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้สังเกตไหมครับ มันโดดข้ามมาปุ๊บเนี่ยแล้วก็ไอตัวที่ลดพลังชีวิต 90% อ่ะยิงปุ๊บพลังมันลด 90% วูบเลยนะแต่ มันก็ยังเยอะมากพอที่จะทำให้เรา ฆ่ามันไม่ได้ เนี่ยแหละตรงนี้แหละยังคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงดีมันโดดข้ามหินมาไงมันไม่ได้วิ่งมาตามทางไง แล้วมันได้ buff จากบอสด้วยมั้งวิ่งเร็วมากปึ๊บมาเลย เอ๊ะ คิดไม่ออก อ่ะแต่คือ main หลักก็คือจะมาให้ดูพลังชีวิตแล้วกันนะครับพลังชีวิตที่ด่าน 27 เห็นกันแล้วนะครับว่า พลังมันเยอะมากแต่ก็ไม่ใช่ว่าผ่านไม่ได้ มันผ่านได้แหละแต่มันแบบ พลังชีวิตอะไรกันเนี่ย เยอะมากมายขนาดนั้นเชียวเหรอเนี่ยครับ อ่ะโอเคครับเพราะฉะนั้น คลิปนี้พามาดูเท่านี้ครับ พยายามปั้นตัวละครกันดีๆนะครับ แล้วมาช่วยกันผ่านหน่อยนะครับ ดังนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ありがとう、ありがとう、そう伝えています。